ณชา ณชานางฟ้าออนไลน์นะคะ ก็ วันนี้นะคะก็เป็นคลิปนะคะที่ อ่าณชาอยากที่จะมาเล่าเรื่องนะคะในหนังสือพลังเนรมิตเล่มนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครติดตามอยู่นะคะ ก็จะรู้ว่าณชากำลังศึกษาเรื่องเกี่ยวกับนะคะพลังเนรมิตนะคะเพื่อที่จะเนรมิตชีวิตใหม่ของเรานะคะให้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็บทที่หนึ่งเนี่ยได้เล่าไปให้ฟังแล้วนะคะแต่ว่าบทที่หนึ่งเนี่ยจะเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้ก็เลยอ่านแล้วก็ไฮไลท์นะคะแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าพลังเนรมิตนะคะที่หนังสือเล่มนี้ท่านดรวิสิตศรีพิบูลท่านได้เขียนขึ้นมานะคะท่านก็เกี่ยวกับเรื่องของ law of attraction ค่ะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการดึงดูดนะคะก็คือเป็นกฎแห่งการดึงดูดความมั่งคั่งโชคลาภความสำเร็จให้กับชีวิตของเรานั่นเองนะคะณชาก็เลยนะคะไฮไลท์แล้วก็วันนี้นะคะไฮไลท์เด็ดๆมาฝากเลยทุกคนนะคะสำหรับ ใครที่ติดตามอยู่นะคะก็คือพลังดึงดูดคืออะไรนะคะและดึงดูดอะไรค่ะเขาบอกว่าพลังดึงดูดที่ว่านี้นะคะก็คือพลังแห่งเจตนารมณ์ของบุคคลซึ่งเป็นพลังที่เกิดจากความคิดและความปรารถนาอย่างมุ่งมั่นแรงกล้าที่คิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างต่อเนื่องและยาวนานค่ะจนก่อเกิดเป็นขุมพลังเข้มข้นแล้วเกิดการสั่นสะเทือนหรือว่าเขาเรียกว่า vibration นะคะออกไปดึงดูดเหตุการณ์นั้นเข้ามานะคะแล้วก็ในเบื้องต้นค่ะเขาบอกว่าสนามพลังแห่งเจตนารมณ์ค่ะจะดึงดูดทุกสิ่งทุกเหตุการณ์ที่คุณหมกมุ่นคุณคิดหรือรับไว้เข้าในจิตสำนึกนะคะโดยจะดึงดูดทุกเรื่องมาแล้วแปรสภาพให้เกิดขึ้นจริงเป็นรูปธรรมต่อชีวิตของคุณค่ะและทุกคนนะคะสามารถดึงดูดเรื่องราวที่ทุกคนต้องการนะคะด้วยชีวิตของตัวเองทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ในโลกนี้เขาบอกว่าไม่มีใครที่โชคดีหรือโชคร้ายเราสามารถกำหนดโชคชะตาตัวเองได้หากรู้จักวิธีควบคุมพลังดึงดูดให้ทำงานในเรื่องที่เราต้องการแล้วคุณจะพบว่าไม่มีเรื่องอะไรซับซ้อนเลยนะคะก็อยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่ากฎแห่งแรงดึงดูดหรือ law of attraction นะคะสามารถที่จะเนรมิตชีวิตของพวกเราใหม่ขึ้นมาได้อย่างเช่นถ้าเรานะคะต้องการการเงินนะคะที่มั่งคั่งร่ำรวยเราก็ตอกย้ำคิดซ้ำๆถ้าเราต้องการนะคะที่จะให้การงานประสบความสำเร็จค้าขายดีมีกำไรก็ตอกย้ำซ้ำๆลงไปนะคะเราจะสามารถดึงดูดสิ่งสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นได้ค่ะ